แนวทางดวงสวัสดีครับวันนี้มาดูดวงความในใจโดยรวมแบบรวมวันมีดังนี้ครับ ความในใจ สำหรับผู้ที่เกิดในวัน อาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคม 2568 อาจมีลักษณะดังนี้ คำอธิบายเชิงลึกถึงความในใจของคุณ ความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่และพลังขับเคลื่อน ลึกๆแล้วในใจคุณมีความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ครับอาจเป็นเรื่องความสำเร็จการมีอำนาจการได้รับการยอมรับหรือการได้ลงมือทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่คุณมีพลังขับเคลื่อนภายในที่มหาศาลพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆให้เป็นไปตามที่ต้องการ การเปลี่ยนแปลงภายในที่กำลังก่อตัวในช่วงนี้คุณอาจกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางความคิดหรือความรู้สึกภายในอย่างเงียบๆครับคุณอาจกำลังใคร่ครวญถึงเป้าหมายใหม่ๆในชีวิตหรือกำลังวางแผนการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่จะส่งผลต่ออนาคต ความลับและความลึกลับคุณอาจเป็นคนที่มีความลับในใจหรือมีความรู้สึกบางอย่างที่ยังไม่ได้เปิดเผยให้ใครรู้ไพ่พญานาคราชสื่อถึงความลึกลับและความลึกซึ้งภายในจิตใจของคุณซึ่งอาจทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าคุณเป็นคนน่าค้นหาหรือเข้าถึงยากในบางครั้ง การรับรู้ถึงพลังงานรอบข้างคุณอาจมีความรู้สึกไวต่อพลังงานรอบตัวทั้งพลังงานที่ดีและพลังงานที่ไม่ดีอาจรู้สึกได้ถึงบรรยากาศหรือความรู้สึกของคนรอบข้างได้อย่างชัดเจนซึ่งบางครั้งก็อาจทำให้คุณรู้สึกอ่อนไหวหรือสับสนได้ ความต้องการการปกป้องแม้ภายนอกจะดูเข้มแข็งแต่ลึกๆในใจคุณอาจมีความต้องการการปกป้องคุ้มครองหรือการสนับสนุนจากบางสิ่งบางอย่างที่คุณเคารพศรัทธาเพื่อให้คุณรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยในการก้าวเดินไปข้างหน้า คำแนะนำสำหรับความในใจของคุณ สำรวจความปรารถนา ลองใช้เวลานั่งทบทวนว่าอะไรคือความปรารถนาที่แท้จริงในใจของคุณและจะสามารถใช้พลังขับเคลื่อนที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไร ยอมรับการเปลี่ยนแปลงเปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นภายในตัวเองสิ่งเหล่านี้จะนำคุณไปสู่เส้นทางที่ดีขึ้น ทำบุญเสริมบารมีการทำบุญหรือการปฏิบัติธรรมจะช่วยเสริมพลังบารมีภายในและช่วยปกป้องคุณจากพลังงานที่ไม่ดีต่างๆที่คุณอาจรับรู้ได้ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ความในใจ สำหรับผู้ที่เกิดในวัน จันทร์ ที่ 21 กรกฎาคม 2568 อาจมีลักษณะดังนี้ คำอธิบายเชิงลึกถึงความในใจของคุณ อารมณ์ที่อ่อนไหวและลึกซึ้งลึกๆแล้วในใจคุณเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวและละเอียดอ่อนมากครับคุณอาจเก็บซ่อนความรู้สึกต่างๆไว้ภายในไม่แสดงออกให้ใครเห็นทั้งหมดทำให้บางครั้งคนรอบข้างอาจไม่เข้าใจสิ่งที่คุณกำลังคิดหรือรู้สึกอยู่ สัญชาตญาณที่แม่นยำ คุณมีสัญชาตญาณที่ค่อนข้างแม่นยำครับ มักจะรับรู้ถึงพลังงาน หรือความรู้สึกของคนรอบข้างได้ดีบางครั้งคุณอาจรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างได้ โดยไม่มีเหตุผลแต่สิ่งเหล่านั้นมักจะถูกต้องเสมอลองเชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองดูนะครับ ความไม่ชัดเจนหรือความสับสนบางอย่าง ในช่วงนี้คุณอาจมีความรู้สึกสับสนหรือไม่แน่ใจในบางเรื่องครับ อาจเป็นเรื่องอนาคตการตัดสินใจ หรือความสัมพันธ์บางอย่างที่ยังคลุมเครืออยู่ความในใจของคุณ อาจกำลังพยายามค้นหาคำตอบหรือความชัดเจนในเรื่องเหล่านั้น ความฝันและจินตนาการ คุณเป็นคนที่มีจินตนาการสูง และอาจมีความฝันบางอย่างที่อยากทำให้เป็นจริงไพ่พระจันทร์ยังสื่อถึงโลกภายในที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์และความปรารถนาที่ซ่อนเร้น ความต้องการความเข้าใจ ลึกๆแล้วคุณอาจต้องการให้คนรอบข้างเข้าใจในสิ่งที่คุณเป็นหรือสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ แต่ด้วยความที่คุณไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกทั้งหมดทำให้บางครั้งคุณอาจรู้สึกโดดเดี่ยว หรือไม่มีใครเข้าใจ คำแนะนำสำหรับความในใจของคุณ เชื่อมั่นในสัญชาตญาณ ลองใช้สัญชาตญาณของคุณในการนำทางชีวิตในวันนี้ หากรู้สึกไม่สบายใจกับสิ่งใดลองถอยออกมาพิจารณาให้ดี หาทางระบายความรู้สึก การได้พูดคุยกับคนที่ไว้ใจหรือการเขียนบันทึกจะช่วยให้คุณได้ปลดปล่อยความรู้สึกที่ซับซ้อนภายในใจออกมา ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง การใช้เวลาอยู่กับตัวเองอย่างสงบจะช่วยให้คุณได้ทบทวนความคิดและอารมณ์ต่างๆทำให้มองเห็นสิ่งที่ไม่ชัดเจนได้ชัดเจนขึ้น สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ความในใจสำหรับผู้ที่เกิดในวัน อังคาร ที่ 21 กรกฎาคม 2568 อาจมีลักษณะดังนี้คำอธิบายเชิงลึกถึงความในใจของคุณ ความต้องการความมั่นคงและสมดุล ลึกๆแล้วในใจคุณปรารถนาความมั่นคงและสมดุลในชีวิตอย่างมากครับ คุณอาจกำลังมองหาสิ่งที่จะทำให้คุณรู้สึกมั่นคงปลอดภัยทั้งในเรื่องส่วนตัวการงาน หรือความสัมพันธ์คุณอยากให้ทุกอย่างเป็นระเบียบและเข้าที่เข้าทาง ความยุติธรรมและหลักการ คุณเป็นคนที่มีหลักการและยึดมั่นในความถูกต้องยุติธรรมสูงครับ ในใจคุณอาจกำลังใคร่ครวญถึงเรื่องความถูกต้อง หรือรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างยังไม่เป็นธรรม ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจจนกว่าจะแก้ไขสิ่งนั้นได้ บทบาทของผู้ปกป้อง คุณอาจมีความรู้สึกอยากปกป้องดูแลคนที่คุณรักหรือผู้ที่อ่อนแอกว่าอยู่ในใจ แม้จะไม่ได้แสดงออกอย่างโจ่งแจ้งแต่ความรู้สึกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในตัวคุณ การจัดการความคิดอย่างเป็นระบบ ในช่วงนี้ความในใจของคุณอาจกำลังพยายามจัดระเบียบความคิดและวางแผนสิ่งต่างๆ อย่างเป็นระบบคุณต้องการความชัดเจนในทุกเรื่อง เพื่อให้สามารถเดินหน้าได้อย่างมั่นใจ การควบคุมสถานการณ์ คุณอาจมีความปรารถนาที่จะควบคุมสถานการณ์ต่างๆในชีวิตให้เป็นไปตามที่คุณต้องการเพื่อลดความไม่แน่นอนและความวิตกกังวลภายใน คำแนะนำสำหรับความในใจของคุณ สร้างความมั่นคงจากภายใน เริ่มต้นสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองจากภายในโดยการจัดระเบียบความคิดจัดลำดับความสำคัญในชีวิต แสดงออกอย่างเหมาะสม หากรู้สึกว่ามีเรื่องที่ไม่ยุติธรรมลองหาทางสื่อสารหรือแก้ไขอย่างสร้างสรรค์และเหมาะสม แบ่งเบาภาระ คุณไม่จำเป็นต้องแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวลองเรียนรู้ที่จะขอความช่วยเหลือหรือแบ่งเบาภาระกับคนที่คุณไว้ใจ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ความในใจ สำหรับผู้ที่เกิดในวัน พุธที่ 21 กรกฎาคม 2568 อาจมีลักษณะดังนี้คำอธิบายเชิงลึกถึงความในใจของคุณ ความต้องการความมั่นคงและรากฐานที่แข็งแกร่ง ลึกๆแล้วในใจคุณปรารถนาความมั่นคงในชีวิตอย่างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือความสัมพันธ์คุณอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีรากฐานที่แข็งแรงมั่นคงและสามารถพึ่งพาได้ ความอดทนและความเข้มแข็งภายในคุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงและมักจะอดทนกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีกว่าที่คนอื่นเห็นความในใจของคุณอาจกำลังแบกรับบางสิ่งบางอย่างไว้เงียบๆและรอคอยเวลาที่เหมาะสมในการแก้ไขหรือเปิดเผย การให้อภัยและการปล่อยวาง คุณเป็นคนที่มีความเมตตาและให้อภัยผู้อื่นได้ง่ายแม้จะมีเรื่องราวที่ไม่สบายใจเกิดขึ้นแต่คุณก็พร้อมที่จะให้อภัยและปล่อยวางเพื่อให้จิตใจของตัวเองสงบ ความปรารถนาที่จะเป็นที่พึ่งพาคุณอาจมีความรู้สึกอยากช่วยเหลือผู้อื่นหรือเป็นที่พึ่งให้กับคนรอบข้างได้ในใจคุณอาจรู้สึกอิ่มเอมใจเมื่อได้เห็นคนที่คุณรักมีความสุขหรือก้าวผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยความช่วยเหลือจากคุณ การมองหาสันติสุขภายในคุณอาจกำลังแสวงหาสันติสุขและความสงบภายในจิตใจความวุ่นวายภายนอกอาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าและอยากจะหาพื้นที่สงบสงบให้กับตัวเอง คำแนะนำสำหรับความในใจของคุณ สร้างความมั่นคงจากภายในเริ่มต้นสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองจากภายในโดยการดูแลจิตใจให้สงบและเข้มแข็ง ฝึกการปล่อยวาง หากมีเรื่องที่ค้างคาใจลองฝึกการให้อภัยและปล่อยวางเพื่อให้จิตใจของคุณเป็นอิสระ ดูแลตัวเองให้ดี คุณเป็นคนที่ชอบดูแลผู้อื่นแต่อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับการดูแลสุขภาพกายและใจให้แข็งแรงจะช่วยให้คุณมีพลังในการเป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่นได้อย่างยั่งยืน สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ความในใจ สำหรับผู้ที่เกิดในวัน พฤหัสบดี ที่ 21 กรกฎาคม 2568 อาจมีลักษณะดังนี้ คำอธิบายเชิงลึกถึงความในใจของคุณ ความสุขและพลังงานบวก ลึกๆแล้วในใจคุณเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขพลังงานบวกและความหวังครับ คุณเป็นคนที่มีจิตใจสดใสมองโลกในแง่ดี และมักจะหาความสุขได้จากสิ่งเล็กๆรอบตัวแม้จะเจออุปสรรคบ้าง แต่คุณก็พร้อมที่จะลุกขึ้นสู้ด้วยทัศนคติที่ดี ความต้องการการยอมรับและเปล่งประกาย คุณมีความปรารถนาที่จะได้รับการยอมรับและโดดเด่นในแบบของตัวเองครับ คุณอยากแสดงศักยภาพที่มีออกมาให้เต็มที่เพื่อให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาผู้อื่น และสร้างประโยชน์ให้กับสังคม ความชัดเจนและความจริงใจ คุณเป็นคนที่มีความจริงใจและต้องการความชัดเจนในทุกเรื่องความในใจของคุณมักจะโปร่งใสไม่มีอะไรซับซ้อนแต่บางครั้งก็อาจคาดหวังให้คนอื่นเป็นแบบคุณด้วย แรงบันดาลใจและการสร้างสรรค์ ในใจคุณมีแรงบันดาลใจและไอเดียดีๆมากมายครับ คุณพร้อมที่จะลงมือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่เป็นประโยชน์และนำพาความสำเร็จมาให้ ความปรารถนาที่จะให้และแบ่งปัน คุณมีความสุขกับการได้ให้และแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ประสบการณ์หรือแม้แต่รอยยิ้มความในใจของคุณเต็มไปด้วยความเมตตาและปรารถนาดี คำแนะนำสำหรับความในใจของคุณ แสดงพลังบวก จงแสดงพลังงานด้านบวกที่มีอยู่ในตัวคุณออกมาให้เต็มที่ เพราะสิ่งเหล่านี้จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ แบ่งปันความสุข อย่าเก็บความสุขไว้คนเดียวลองแบ่งปันความสุขและแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง เพราะการให้คือการได้รับ เชื่อมั่นในตัวเอง จงเชื่อมั่นในศักยภาพและความสามารถของคุณ เพราะคุณมีแสงสว่างอยู่ในตัวพร้อมที่จะเปล่งประกายได้เสมอ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ความในใจ สำหรับผู้ที่เกิดในวัน ศุกร์ที่ 21 กรกฎาคม 2568 อาจมีลักษณะดังนี้ คำอธิบายเชิงลึกถึงความในใจของคุณ ความปรารถนาในความรักและความสุขที่สมบูรณ์แบบ ลึกๆแล้วในใจคุณโหยหาความรักที่สมบูรณ์แบบความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความสุขความเข้าใจและการเติมเต็มซึ่งกันและกันคุณต้องการให้ชีวิตมีแต่เรื่องราวที่สวยงามและอิ่มเอมใจ ความต้องการความอุดมสมบูรณ์ในทุกด้าน ไม่ใช่แค่เรื่องความรักแต่คุณยังปรารถนาความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้านของชีวิตทั้งการเงินการงานสุขภาพและความสัมพันธ์กับคนรอบข้างคุณอยากให้ทุกอย่างในชีวิตมีความพร้อมและสมบูรณ์ การมองหาสุนทรียภาพและความงดงาม คุณเป็นคนที่มีสุนทรียะสูงชอบความสวยงามชอบที่จะอยู่ท่ามกลางสิ่งดีๆและคนดีๆความในใจของคุณมักจะมองหาด้านที่งดงามของชีวิตและพยายามสร้างสรรค์สิ่งเหล่านั้นให้เกิดขึ้นจริง ความเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อ คุณเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่น และมีความสุขเมื่อได้เห็นคนรอบข้างมีความสุขความในใจของคุณเต็มไปด้วยความปรารถนาดี และอยากแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคน ความมั่นใจในเสน่ห์ของตัวเอง ลึกๆแล้วคุณรู้ดีว่าตัวเองมีเสน่ห์และสามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้คุณอาจจะไม่ได้แสดงออกโอ้อวดแต่คุณมีความมั่นใจในคุณค่าของตัวเอง คำแนะนำสำหรับความในใจของคุณ เปิดใจรับความสุข จงเปิดใจรับความสุขและสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณเพราะคุณคู่ควรกับสิ่งเหล่านั้น ดูแลความสัมพันธ์ให้ความสำคัญกับการดูแลความสัมพันธ์ทั้งกับคนรักครอบครัวและเพื่อนเพราะสิ่งเหล่านี้คือแหล่งพลังงานแห่งความสุขของคุณ สร้างสรรค์สิ่งดีๆใช้ความปรารถนาในความงดงามและความอุดมสมบูรณ์ของคุณในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นในชีวิตส่วนตัวการทำงานหรือการช่วยเหลือสังคม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ความในใจ สำหรับผู้ที่เกิดในวัน เสาร์ที่ 21 กรกฎาคม 2568 อาจมีลักษณะดังนี้ คำอธิบายเชิงลึกถึงความในใจของคุณ ความต้องการความมั่นคงและรากฐานที่แข็งแกร่ง ลึกๆแล้วในใจคุณปรารถนาความมั่นคงในชีวิตอย่างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือความสัมพันธ์คุณอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีรากฐานที่แข็งแรงมั่นคงและสามารถพึ่งพาได้ ความอดทนและความเข้มแข็งภายในคุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงและมักจะอดทนกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีกว่าที่คนอื่นเห็นความในใจของคุณอาจกำลังแบกรับบางสิ่งบางอย่างไว้เงียบๆและรอคอยเวลาที่เหมาะสมในการแก้ไขหรือเปิดเผย การให้อภัยและการปล่อยวาง คุณเป็นคนที่มีความเมตตาและให้อภัยผู้อื่นได้ง่ายแม้จะมีเรื่องราวที่ไม่สบายใจเกิดขึ้นแต่คุณก็พร้อมที่จะให้อภัยและปล่อยวางเพื่อให้จิตใจของตัวเองสงบ ความปรารถนาที่จะเป็นที่พึ่งพาคุณอาจมีความรู้สึกอยากช่วยเหลือผู้อื่นหรือเป็นที่พึ่งให้กับคนรอบข้างได้ในใจคุณอาจรู้สึกอิ่มเอมใจเมื่อได้เห็นคนที่คุณรักมีความสุขหรือก้าวผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยความช่วยเหลือจากคุณ การมองหาสันติสุขภายในคุณอาจกำลังแสวงหาสันติสุขและความสงบภายในจิตใจความวุ่นวายภายนอกอาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าและอยากจะหาพื้นที่สงบๆให้กับตัวเอง คำแนะนำสำหรับความในใจของคุณ สร้างความมั่นคงจากภายในเริ่มต้นสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองจากภายในโดยการดูแลจิตใจให้สงบและเข้มแข็ง ฝึกการปล่อยวาง หากมีเรื่องที่ค้างคาใจลองฝึกการให้อภัยและปล่อยวางเพื่อให้จิตใจของคุณเป็นอิสระ ดูแลตัวเองให้ดี คุณเป็นคนที่ชอบดูแลผู้อื่น แต่อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับ การดูแลสุขภาพกาย และใจให้แข็งแรงจะช่วยให้คุณมีพลังในการเป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่นได้อย่างยั่งยืน สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆ ได้ก่อนใคร